ทำไม
อันนี้เป็นผีปะ
สายฟ้าหน้าขาวอะ
หน้าขาวแล้วแต่ว่ายังมีคนหนึ่งที่ขาวกว่า
เหมือน อุ้ย
ตงตงกฤษกรทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับละคร คู่พระคู่นาง ล่าสุดหนุ่มตงตงกฤษกรได้โพสต์คลิปและภาพลงไอจีส่วนตัว ขณะฝึกซ้อม ดาบ และท่าทางที่ดูเหมือนจริงมากๆ กับละครเรื่องคู่พระคู่นาง ที่มีหนุ่มตงตงกฤษกรขึ้นแท่นเป็นพระเอกนั่นเอง โดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าหนุ่มตงตงดูตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆ เพราะตั้งแต่การฝึกซ้อมขี่ม้าที่ต้องนำหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์มาช่วยฝึกซ้อม และตอนนี้ก็ยังมาเรียนฟันดาบ เรียนรำ ฉะนั้นถ้าเรื่องนี้ออกมามั่นใจค่ะว่าจะต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แจ้งเกิดให้กับหนุ่มตงตงกฤษกรอย่างแน่นอนค่ะ เพราะความทุ่มเทของหนุ่มตงตงนั่นเองแต่ยังไงก็ขอให้หนุ่มตงตงกฤษกรดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ถ้าโหมงานหนักถ่ายละครหนักขนาดนี้ นอกจากจะไม่เป็นผลดีต่อตัวหนุ่มตงตงเองแล้ว ยังจะส่งผลกับค่ายที่ให้หนุ่มตงตงฝึกซ้อมอย่างหนักอย่างค่ายพอดีคำ โดยมีบอสธง ธงชัย เป็นผู้กำกับนั่นเองค่ะ แต่สุดท้ายแล้วทุกคนคะไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าหนุ่มตงตงไม่หักโหมมากเกินไปก็ไม่มีใครที่จะมาบังคับหนุ่มตงตงได้นั่นเองค่ะ ฉะนั้นก็ขอเชียร์ให้หนุ่มตงตงรักษาสุขภาพให้พร้อมกับการฝึกซ้อมและการถ่ายละครอยู่เสมอนะคะ มั่นใจว่าเรตติ้งต้องปังอย่างแน่นอน ขอขอบคุณตงตงกฤษกรและอย่าลืมติดตามชมละครเรื่องคู่พระคู่นางด้วยค่ะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ